ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง
บทสวดมนต์บูชาพระประจำวันอาทิตย์ สวดวันละ6จบ จะมีความรุ่งเรืองและความสุขสวัสดีตลอดกาล และผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ พึงใช้สีที่เป็นมงคลสำหรับเครื่องนุ่งห่ม ประจำบ้านเรือน หรือเครื่องประดับควรเป็นสีที่มีสีแดง จะเป็นสิริมงคลดียิ่งนัก ลักษณะพระพุทธรูป พระพุทธรูปที่อยู่ในพระอริยบถยืน ลืมพระเนตรทั้งสอง เพ่งไปข้างหน้า พระหัตถ์ทั้งสองห้อยลงมาประสานกันอยู่ระหว่างพระเพลา หรือตัก พระหัตถ์ขวา เหลื่อมพระหัตถ์ซ้าย อยู่ในพระอาการสังวรทอดพระเนตรดูต้นพระศรีมหาโพธิ์ อุเทตะ ยัญจักขุมา เอกราชา หาริสสวัณโณ ปะฐะวิปปภาโส ตังตังนะมัสสมิ หาริสสวัณณัง ปะฐะวิปปภาสัง ตยัญชะคุตา วิหะเร มุทิวสัง เยพามนา เวทคุ สัพพะธัมเม เตเมนะโม เตจะมัง ปะละยันตุ นะตัตถุ พุทธานัง นะมัตถุ โพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโส ปริตตัง กัตตวา โมโรจระติเอสนา บทสวดมนต์บูชาพระประจำวันจันทร์ สวดวันละ15จบ จะมีความสุข ความเจริญ ปราศจากโรคาพยาธิทั้งปวง ผู้ที่เกิดวันจันทร์ควรใช้ของประดับตัวและบ้านเรือนเป็นสีขาว หรือสีเหลืองอ่อนๆ เป็นดีที่สุด ส่วนสีรองๆลงมา คือ สีเขียว สีดำ สีกรมท่า สีน้ำเงิน พึงเว้นสีแดง ลักษณะพระพุทธรูปประจำวันจันทร์ ได้แก่ ปางห้ามสมุทร และปางห้ามญาติ ปางห้ามสมุทร คือพระพุทธรูปอยู่ในอิริยาบถยืน ยกพระหัตถ์ทั้งสองแบตั้งขึ้น ยื่นออกไปข้างหน้า เสมอพระอุระ หรืออก เป็นกิริยาห้าม ปางห้ามญาติ คือพระพุทธรูปอยู่ในอิริยาบถยืน ยกพระหัตถ์ทั้งสอง ยกขึ้นเสมอพระอุระ หรืออก ตั้งฝ่าพระหัตถ์ยื่นออกไปข้างหน้า เป็นกิริยาห้าม ยันทุนนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะโย จามนาโป สะกุนัสสะสัทโท ปาปักคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ บทสวดมนต์บูชาพระประจำวันอังคาร สวดวันละ 8 จบ จะมีความสุขเกษม ปราศจากภูตผีปีศาจเบียดเบียน นอนหลับฝันดี เป็นสิริมงคล ลักษณะพระพุทธรูปประจำวันอังคาร ปางไสยาสน์ คือพระพุทธรูปอยู่ในอิริยาบถนอนตะแคงขวา พระบาททั้งสองข้างซ้อนทับเสมอกัน พระหัตถ์ซ้ายทาบไปตามพระวรกาย พระหัตถ์ขวาตั้งขึ้น รับพระเศียร และมีพระเขนยหรือหมอนรองรับ บางแบบพระเขนยวางอยู่ใต้พระกัญฉะหรือรักแร้ ยัสสานุภาวะโต ยักขา เนวะทัสเสนติ พิงสนัง ยัมหิเจวานุยุญชันโต รัตตินทิวะมะตันทิโต สุขังสุปฏิสุตโต จะปาปังกินจิ นะปัสสติ เอวะมาทิคุโนเปตัง ปะริต ตันตัมพะนามะเห บทสวดมนต์บูชาพระประจำวันพุธ กลางวัน สวดวันละ 17 จบ จะมีความสุขสวัสดิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ผู้ที่เกิดวันพุธควรใช้ของประดับตัว และบ้านเรือนเป็นสีเขียว หรือสีเขียวใบไม้ ส่วนสีรองลงมาคือ สีเหลือง สีเทา สีดอกรัก สีเมฆหมอก สีขาวนวล พึงเว้นสีม่วง สัพพาสี วิสชา ตีนัง ทิพพมันตาคะทังวิยะ ยันนาเสติ วิสังโครัง เสสัญจาปิ ปะริสยัง อานักเขตตัมหิ สัพพัทธะ สัพพทาสัพพปานินัง สัพพะโสปิ นิวาเรติ ปะริตตันตัมพะนามะเห บทสวดมนต์บูชาพระประจำวันพุธกลางคืน สวดวันละ 12 จบ จะมีความเจริญสุขสวัสดิ์ ผู้ที่เกิดวันราหู หรือวันพุธกลางคืน ควรใช้ของประดับตัวและบ้านเรือนเป็นสีเมฆหมอก สีเทา หรือสีดำ สีที่รองลงมาคือ สีแดง สีขาวนวล สีกรมท่า สีน้ำเงิน พึงเว้นสีเหลือง ลักษณะพระพุทธรูปประจำวันพุธกลางคืน ปางป่าเลไลย พระพุทธรูปอยู่ในอิริยาบถนั่งหรือประทับบนก้อนศิลา พระบาททั้งสองวางบนดอกบัว พระหัตถ์ซ้ายวางคว่ำบนพระคนุหรือเข่า พระหัตถ์ขวาวางหงาย นิยมสร้างช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำ อีกด้านหนึ่งมีลิงถือรวงผึ้งถวาย กินนุสันตระมาโนวะ ราหุจันทังปมุจจสิ สังวิคะรูโปอาคัมมะ กินนุพีโตวติถะสีติ สัตตทาเมภะเลมุทธา ชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธคา ทาภิคีโตมหิโน เจมุญเจยยะจันทิมันติ บทสวดมนต์พระพุทธรูปประจำวันพฤหัส สวดวันละ 19 จบ จะมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ผู้ที่เกิดวันพฤหัสพึงใช้เครื่องประดับและบ้านเรือนเป็นสีเหลืองหรือสีไพร ส่วนสีรองลงมาคือสีน้ำเงิน สีแดง สีเขียว พึงเว้นสีดำ สีกรมท่า และสีน้ำเงินแก่ ลักษณะพระพุทธรูปวันพฤหัสบดี ปรางสมาธิหรือปางตรัสรู้ พระพุทธรูปอยู่ในอิริยาบถประทับ หรือนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ทั้งสองวางหงายซ้อนกันบนพระเพลาหรือตัก พระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้าย พระชงหรือแข้งขวาทับพระชงซ้าย ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพัตตังโมระโยนิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตังวเนจรา จิรัสสังวายะมันตาปิ เนวสักขิงสุคันหิตุง พรัมมมันตันติ อักขาตัง ปริตตันตัมพะนามะเห บทสวดมนต์บูชาพระประจำวันศุกร์ สวดวันละ 21 จบ จะมีความสุขสวัสดิ์ตลอดกาลนาน ผู้ที่เกิดวันศุกร์พึงใช้เครื่องประดับและบ้านเรือนเป็นสีฟ้า หรือสีน้ำเงินแก่ ส่วนสีรองลงมา คือ สีขาวนวล สีม่วง สีเหลือง พึงเว้นสีเทา สีเมฆหมอก สีดอกรัก ลักษณะพระพุทธรูปประจำวันศุกร์ ปางลำพึง พระพุทธรูปอยู่ในอิริยาบถยืน พระหัตถ์ทั้งสองประสานกัน ยกขึ้นประทับที่พระอุระหรืออก พระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้าย อัปปสันเนหินาทัสสะ สาสเนสาธุสัมมเต อะมนุสเนหิจันเทหิ สทากิป พิสการิภิ ปริสานันจะตัสสันนะมหิงสายะจะขุตติยา ยันเทเสสิมหาวีโร ปริตตันตัมพนามเห บทสวดมนต์พระประจำวันเสาร์ สวดวันละ10 จบ จะมีความสุข ความเจริญ และเกิดความสวัสดีมีมงคลตลอดกาลนาน ผู้ที่เกิดวันเสาร์พึงใช้เครื่องประดับและบ้านเรือนเป็นสีดำ หรือสีม่วง ส่วนสีรองรองลงมา คือ สีเทา สีเมฆหมอก สีดอกรัก สีน้ำเงิน พึงเว้นสีเขียว ลักษณะพระพุทธรูปประจำวันเสาร์ ปางนาคปรก พระพุทธรูปอยู่ในอิริยาบถประทับ หรือนั่ง ขัดสมาธิ หงายพระหัตถ์ทั้งสองวางซ้อนกัน บนพระเพลาหรือตัก พระหัตถ์ขวาซ้อนทับพระหัตถ์ซ้าย เหมือนปางสมาธิ แต่มีพญานาค ขนดร่างเป็นวงกลมเป็นพุทธบัลลังก์ และแผ่พังพานปกคลุมอยู่เหนือพระเศียร ยะโตหัง ภะคินิ อริยายะ ชาติยา ชาโต นาภิชานามิ สัจจิจจะ ปานัง ชีวิตา โวโรเปตา เตนะสัจเจนะ โสตถิเตโหตุ ขัพพัสสะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะคะ